อุ้ย สวดครับผม สวด <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่ตุ้มเอียนตุ้มปลาไหลครับผม นี่ครับผม ตุ้มเอียนเฮาชุดเก่าครับผม ห้าหลัง มื้อนี้แฮะ ตุ้มเหลืออยู่แค่ห้าหลังครับผม เหยื่อที่ใส่กะนี่ครับผม หอยสลีคือเก่าครับผม ขอใส่เหยื่อเก่าไปก่อนครับ พอดีอยู่นาหอยมันหลาย <laughs> ก็ไปหาเก็บเอาแต่หอยอยู่นาครับผม เก็บมันออกจากเขาครับ มันกินเขา เดี๋ยวมื้อนี้เจอหมายใหม่อีกแล้วครับผม <laughs> พามาเบิ่งหมายใหม่ครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งหมายใหม่กันเลยดีกว่า ปึ๊บ มาเบิ่งหมายใหม่ครับผม นี่ครับ คลองเลยครับนี่ ตัวนี้คลองธรรมชาติ ตัวนี้มีท่อ ตรงคูมีท่อนี่ครับผม เบิ่งหมายครับ ฟ้าบ เป็นไงครับ สุดยอดบ่ หมายยังสวย <laughs> ฝั่งนี้หมายก็สวยกันครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ครับ แต่ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นป่าผักเกษตรครับผมครับ หกครับผม ทั้งสองฝั่งเลย วิธีการใส่เฮากะ นี่ครับผม แถวๆนี้แหละ หาหม่องใส่ คือมันมาสุดอยู่นี่เนาะ ส่วนมากยามมันมา มันก็สิมาท่อนกันอยู่นี่ เอียน ฝั่งนี้คือกันครับ ฝั่งนี้มันหกนี่ เฮากะพยายามหาใส่นำมุม นำมุมแบบนี้ครับผม คลองน้อยๆแบบนี้ คันมีคลองมันน้อยแบบนี้นี่หาหม่องใส่เลยครับผม มีโตแน่นอนครับ ไป เดี๋ยวขอโตใส่ก่อนครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาใส่ครับผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการใส่ตุ้มเอียนตุ้มปลาไหล ใส่จังใดให้มันได้โตครับผม อันดับแรกเฮาเลือกหมายก่อน ข้างฝั่งที่แบบว่าพอที่จะตั้งตุ้มได้ครับผม พอเฮาเลือกหมายได้แล้วปุ๊บ หมายที่เฮาจะใส่นี่ ตรงพื้นนะ ใต้น้ำนี่ ตรงที่เป็นขี้ตมขี้ดินหั่น เฮากวาดครับผม กวาดออกให้มันเป็นแปนเกลี้ยงๆเลยครับผม กวาดออกให้บ่มีขยะ บ่มีฝุ่นเลย ตรงพื้นแล้วบัดนี้ เอาตุ้มตั้งลงไป ตั้งตุ้มเสร็จแล้ว เฮากวาด กวาดรอบๆตุ้มหั่น บ่ให้มีใบไม้ บ่ให้มีเศษขยะมาใกล้เลยครับ ให้แปนที่สุดครับผม เพราะเอียนมาด้านข้างมันแปนเนาะ มันเห็นตุ้มนี่หกหก คือมันจะมีความรู้สึกว่าตุ้มนี้น่าเข้าไปหลบไปลี้อยู่ครับผม เพราะมันมาแล้วมันจะรีบหาทางเข้าเลยครับ การใส่กะขุดหลุม ขุดหลุมลงไปแน่จักหน่อยครับ ประมาณนี้ก็ได้นี่ ส่ำนี่ให้มันเพียงง่าตุ้มพอดีครับ ยามเอียนมามันสิได้ไหลเข้าไปง่ายๆครับผม หลังจากแต่งด้านข้างเสร็จแล้วก็เอาขี้ตมอัดด้านข้างเพื่อที่จะบ่ให้ตุ้มล่มครับผม แล้วก็ใส่เหยื่อเข้าไปครับผม ใส่เหยื่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็เขย่าเขย่าอ่อนที่ใส่เหยื่อจักหน่อยเพื่อที่จะ ให้กลิ่นหอยเชอรี่มันฟุ้งออกมาข้างนอกครับ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็หาตัดหญ้าตัดหยังมาปกไว้เพื่อที่จะบ่ให้คนเห็นครับ เดี๋ยวเทื่อมีคนเห็นเขาเจ้าอาจจะมาลักยามลักเอาครับผม ครับพี่น้องผม ใส่ตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับ อุ้ย เมื่อยแหละครับผม ทั้งฮ้อนครับ เดี๋ยวอีกสองคืนครับผม ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ตรงนี้ เดี๋ยวใส่อีกสองคืนเขาจะมายามครับผม ถ้าลุ้นแล้วก็ถ้ามายามพร้อมกันครับผม อีกสองคืนครับ ไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> พามายามตุ้มเอียนตุ้มปลาไหลครับผม นี่ครับผม ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งสิหมานบ่ ใส่ไปสองคืนแล้วครับผม มาลุ้นกันเลย เดี๋ยวหลังแรกผมใส่ไปตรงนี้ละ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับผม หลังแรกนี่ เป็นหลังที่ใส่ให้เบิ่งครับ เออ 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 ตก นี่ครับ หลังที่ผมใส่ให้เบิ่ง เอามาลุ้นกันครับ สิหมานบ่ ใส่ไปสองคืนแล้วเด้อครับนี่ อึ๊บ อึ๊บ เนี่ยใหม่ลายครับวะ แล้วตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ประเดิมหลังแรก อุ้ย สวดครับผม สวด ตัววะ สองตัวครับผม แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ นี่ครับผม หลังแรกก็หมานมาแล้ว ครับผม ยามต่อครับ ยามต่อ นี่ครับผม หลังแรกมาแล้วสองตัว เมื่อกี้ยามหลังแรกตรงนี้ครับ ตรงนี้ใส่ใกล้ๆกัน อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ อยู่ไสวะ ปึ๊บ ยามต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อึ๊บ อึ๊บ มาลุ้นเบิ่งครับบาดนี้ โอ้ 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 ตก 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 <laughs> หมานครับ หมาน โอ้ รู้สึกว่าเอียนไม้นี่โตบ่ใหญ่ครับผม หลังนี้มีตัวหนึ่งครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่ครับผมเห็นปะ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวมาลุ้นต่อหลังที่3กันครับผม สิมานไหมสิมานไหม มองอะไรวะ เอาเดี๋ยวตั้งกล้องครับ โอ้ ตรงนี้โมมี่เลยครับผม <laughs> เหี่ยวครับหลังนี้ หลังที่4ครับผมมาลุ้นครับสิมานบ่ <laughs> สวดอยู่ครับสวดอยู่ โอ้เอียนแถวนี้มีตัวน้อยๆไหมครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับผม นี่ตัวลูกมันครับ อันนี้ก็ตัวน้อยครับ รุ่นเบื้องหลังสุดท้ายครับผม <laughs> สิหมานบ่โอ้โอ้ <laughs> หลังสุดท้ายก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเอียนไม้นี่ตัวบ่ใหญ่ครับผมไม่ได้ตัวใหญ่เลย แต่ว่าได้คือเกือบทุกหลังครับ นี่ครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มน้อยๆครับผมนี่จะตัวน้อยๆ ครับพี่น้องผม ยามตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับผลงาน <laughs> เอียนประมาณ 5ตัวครับมื้อนี้ นี่แต่ว่าหางใส่บ่ค่อยใหญ่ครับผมมีแต่ใส่ นี่รุ่นนิ้วมือนี่ สงสัยสิได้เอาไปปล่อยเบิดครับรุ่นนี้น่าจะบ่ได้เฮ็ดกินครับผม <laughs> เพราะว่ามันมีแต่ ใส่ลูกมันครับผม กะเสี่ยวไปปล่อยไว้ในสระไม้ที่ผมเอาไปปล่อยไว้นั่นแหละ มื้อนี้นี่โอ้ต้องขออภัย <laughs> บ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวสิเอาเอียนซุ่มนี้ไปปล่อยครับผมไปกลับบ้านไปเอาเอียนไปปล่อย มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ หลังนี้ ที่เอียนหน่อยครับมื้อนี้ จะใส่ <laughs> นี่แต่ลูกมัน บ่อยากหมานครับ ไม้นี้เอียนตกไปไงครับ นี่ครับผมหลังนี้ถึง2ตัว นี่ครับปาบ อันนี้บ่มีเบิดแล้วครับ นี่ครับผม เอียนน้อย5ตัว ถือว่า กะ เข่าแทบทุกหลังครับผมแต่ว่าหางมันตัวน้อยแห้งเดี๋ยวซุ่มนี้ที่ไปปล่อยครับ นี่ครับหมูมัน ของเก่าได้ครับนี่อันนี้ผมก็ซื้อไปปล่อยกัน ของเก่าก็เพียบเลยครับนี่ซุ้มนี้ที่ไปปล่อยสาที่ผมเคยเอาไปปล่อยนะครับไปครับผมเอาเอี้ยนไปปล่อยครับ ครับพี่น้องผม นี่เอี้ยนประมาณ12 13ตัวครับเที่ยวนี่ เอามาปล่อยไม้เก่านี่แหละ คือผมกะว่าเอามาปล่อยไว้แล้วก็ ตอนแรงนาแรงนี่มันน่าจะใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ส่วนมากจะใส่นิ้วมือใส่นิ้วมือใส่โป้มือครับผม นี่ใส่นิดหน่อย พอหอดหนาแรงคิดว่ามันน่าสิใหญ่กว่านี้แล้วก็ พอที่มันจะกินเบ็ดได้ <laughs> ผมเอามาปล่อยไว้เพื่อที่จะถามมาใส่เบ็ดหนาแรงครับผมเมื่อนี้มันมีแต่ตัวน้อยๆครับก็เลยปล่อย คันแม่นได้ตัวใหญ่ที่จัดเมนูให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม นี่ครับผมใส่น้อยๆ มันก็เป็นธรรมดาครับผมที่มันจะ หนีออกจากนี้ไปแล้วว่าตอนนาแรงคันนาแรงนี้มันก็สิกลับมาที่เก่าครับ เอาคือบ่ลงหนอง ปีนขึ้นมาเสยเลยครับ <laughs> ปล่อยลงน้ำแต่สีลงไปในหนอง ใส่ลงไปในน้ำผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งรอบๆสระที่ผมปล่อยครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นให้หน้าบ่มีน้ำเลยครับนี่บ่มีน้ำเพราะว่าตรงนี้เป็นโน่นครับ นี่ น้ำนี่ก็มาจากการสูบเขาเจ้าสูบครับผม เจ้าของสาเป็นสูบใส่ ด้านหลังก็เป็นโน่นเท่ากันนะผมด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นโน่นมันจะเป็นโน่นอ้อมไปเลยครับต้องให้เอียนมันออกจากสาไป พอมันแรงปุ๊บ ย่ามป่าลงมันก็สิกลับลงมาในสานี่คือเก่าครับ ฮะ ผมก็สิมาใส่เบ็ดอ่ะคือเก่า <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันตัวน้อยก็เลยเอามาปล่อยไปก่อนครับผม ไปครับผมกลับบ้าน มาคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้า